อยู่กันในแบบฝึกหัดที่9.4นะคะคณิตศาสตร์ป .6 เล่ม2บทที่9รูปเลขาคะคณิต3มิติค่ะเป็นแบบฝึกหัดของสสทค่ะอยู่ในหน้าที่9.4อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่เกี่ยวกับการระบุรูปคลี่นะคะรูปคลี่ของรูปเลขาคณิต3มิติค่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูเ่าว่าอันนี้เขาสั่งให้เราทําอะไรนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมเพื่อระบุว่ารูปที่กำหนดเป็นรูปคลี่ของพีระมิดหรือไม่อ่ะก็ให้เราตอบว่าเป็นหรือไม่เป็นรูปคลี่ของพีระมิดนะคะคุณสมบัติของพีระมิดนะคะก็จะมีฐานหนฐานค่ะแล้วก็มีผิวข้างที่ประกอบขึ้นไปเป็นรูปพีระมิด ซึ่งจะมีผิวข้างกี่อันนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าฐานเป็นรูปกี่เหลี่ยมนะคะถ้าเกิดว่าฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมก็จะมีผิวข้าง3ที่เป็นรูป anal, ะะสามเหลี่ยมอะคะสาลูปถ้าเป็นฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผิวข้างที่เป็นรูปสามเหลี่ยมอะค่ะก็จะมีอยู่สี่ลูปนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราพิจา,ารณาลูกทีกันค่ะข้อที่หนึ่งค่ะในข้อที่หนึ่งนี้นะคะสังเกตว่ามันจะมีผิวข้าง สามสามรูปเห็นไหมคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมสองอันแบบนี้การที่มันมีฐานเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีฐานหรือมีหน้าตัดสองด้านหรือสองอันนะคะก็แสดงว่ามันไม่ใช่พีระมิดค่ะมันเป็นปริซึมเพราะฉะนั้นอันนี้ที่เขาให้ตอบว่าเป็นหรือไม่เป็นพีระมิดก็คือตอบว่าไม่เป็นพีระมิดค่ะเราก็ใส่เครื่องหมายถูกในช่องไม่เป็นได้เลย ต่อมาข้อที่ค่ะค่ะดูนะคะว่าลักษณะนี้นะ,ะถ้าเราให้ตรงกลางเนี่ยเป็นฐานนะคะและรอบๆอบเนี่ยเป็นผิวข้างนะคะพอประกอบขึ้นมาเราก็จะได้เป็นรูปพีระมิดฐานสามเหลี่ยมค่ะข้อนี้ก็จะตอบว่าเป็นค่ะต่อมาข้อที่3ข้อที่3เนี่ยถ้าเราลองพับตามรอยประนะคะก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นฐานสี่เหลี่ยมเนาะเราก็ ผิวข้างเนี่ยมันก็จะมาเชื่อมต่อจากอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าด้านประกอบยอดของรูปสามเหลี่ยมเนี่ย,เ,ยเขาจะมาเชื่อมต่อกับตรงนี้อ่ามันก็จะเป็นผิวข้าง3ามชิ้นที่เชื่อมต่อกันนะคะจนตรงนี้ก็จะเป็นผิวข้างชิ้นเดียวพอเรานํามาประกบกันเนี่ยมันก็จะได้เป็นรูปพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมค่ะข้อนี้ก็จะตอบว่าเป็นต่อมาข้อที่4ี่ค่ะ ข้อที่4ี่นี้นะคะตรงกลางนี้จะเป็นฐานรูปสี่เหลี่ยมค่ะแล้วก็ที่แผ่ออกไปที่เป็นรูปสามเหลี่ยมทั้ง4ด้านนี้นะคะก็คือจะเป็นผิวข้างค่ะคือจะเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมค่ะข้อนี้ตอบว่าเป็นค่ะข้อ5ค่ะมีฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยม1อันแต่เราลองสังเกตค,ค่ะว่าผิวข้างเนี่ยมันไม่ครบ5้าอันเห็นไหมคะก็แสดงว่าพอประกอบขึ้นมาแล้วเนี่ย มันเกือบจะเป็นพิระมิดและแต่ว่ามันไม่เป็นเพราะว่ามันขาดผิวข้างไป2อันรูปสามเหลี่ยมสอันนะคะก็ข้อนี้ก็ตอบไปว่าไม่เป็นค่ะต่อมาข้อที่6ค่ะข้อที่6นี้นะคะก็มีฐานรูปสี่เหลี่ยมเนาะหอันแล้วก็ผิวข้างเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งอันและเขาต่อกันโดยใช้ด้านข้างในการต่อกันนะคะ แล้วก็ถ้าเราลองประกอบกันขึ้นมาเนี่ยรูปนี้มันก็จะเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมค่ะก็ตอบว่าเป็นข้อที่1ผ่านไปแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่2ค่ะข้อที่2นะคะรูปที่กำหนดเป็นรูปคลี่ของรูปเลคขคคณิต3มิติชนิดใดอเราก็มาตอบเป็นชนิดของรูปเลาคณทิต3มิตินะคะ ข้อที่1นค่ะอันนี้เราจะสังเกตได้เลยว่ามันมีฐานหรือหน้าตัดเนี่ยสออันแบบนี้เราก็มีผิวข้างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยสรูปเห็นไหมคะก็แสดงว่ามันเป็นปริซึมสามเหลี่ยมค่ะก็เขียนไปเลยว่าปริซึมสามเหลี่ยมที่เป็นปริซึมสามเหลี่ยมเพราะว่ามีฐานหรือมีหน้าตัดเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะต่อมาข้อ2 มีฐานเป็นวงกลมแล้วลักษณะของอผิวที่ยืดออกมาเนี่ยจะเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของวงกลมค่ะเป็นเศษเสี้ยวของวงกลมออกมาเหมือนเวลาเราตัดเค้กออกมาค่ะ,อ,ะอันนี้ก็จะเป็นกลวยนะคะกลวยต่อมาข้อที่3ค่ะ,อ,ะอันนี้ก็จะมีฐานสี่เหลี่ยมน,นะคะแล้วก็มีผิวข้างออกไป สชิ้นที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะก็แสดงว่าเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมค่ะเขาเขียนเลยว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมต่อมาข้อที่4ี่ค่ะเป็นมีฐานหรือหน้าตัดเป็นวงกลมสองฝั่งแบบนี้แล้วก็มีผิวข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมอันนี้ก็ถ้าเราประกอบขึ้นมาแล้วก็จะได้ทรงกระบอกค่ะ เสร็จแล้วในหน้าที่94เรามาเรามาดูกันในหน้าที่95เลยค่ะหน้า95นี้นะคะเขาบอกว่าให้เขียนรูปคลี่คร่าวๆของรูปเรขาคณิตสามมิติที่กําหนดให้ก็คือเขียนคร่าวๆนั่นเองไม่ต้องอาจจะไม่ต้องสัดส่วนอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะมากนะคะเราก็มาวาดกันเลยเวกาวาดนี้ก็ควรที่จะต้องใช้สอนนะคะเพราะว่าเวลาถ้าเราผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะสามารถ แก้ไขได้ง่ายกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาวาดรูปห้าเหลี่ยมก่อนข้อหนึ่งนี้ก็จะเป็นปริซึมห้าเหลี่ยมนะคะมาวาดซึ่งมันอาจจะมีที่ที่ถูกต้องเนี่ยมันอาจจะมีหลายแบบนะคะเราก็แล้วแต่จะพิจารณา ขึ้นอยู่กับครูผู้สอนนะคะมันก็จะต้องมีผิวข้างทั้งหมด5ที่เป็นสี่เหลี่ยม5อันเนาะ1 2 3 4 5สอหก็หวัดให้มันเท่าๆกันเท่าหรือไม่ อ่าทีนี้เราก็ต้องมีฐานอีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะก็วาดรูปห้า,าเหลี่ยมเหมือนกันอ่ะอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราจะวาดตรงกันก็ได้หรือจะวาดเป็นหัวท้ายก็ได้นะคะวาดเป็นตรงนี้เพราะว่าตรงนี้แล้วเราอาจจะวาดอีกด้านอาจจะวาดตรงนี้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 หรือตรงนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะคะอ่าเราก็วาดไปเลย นี่ก็เป็นรูปค่าวๆของรูปคลี่ในปรดซิมห้าเหลี่ยมนะคะข้อที่หนึ่งต่อมาข้อที่สองเป็นพีระมิดฐานกี่เหลี่ยมเอ่ยหนึ 1, 2, 3, 4, 5, 6, ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพีระมิดฐานเจ็ดเหลี่ยมอะ่ะเราก็ต้องวาดรูปเจ็ดเหลี่ยมขึ้นมาก่อนเป็นฐานก็จะง่ายทำให้วาดได้ง่ายนะคะ,ะเดี๋ยวเราลองวาดกันว่าจะออกมาเป็นสภาพไหน พราะว่ารูปเจยแิแเราเราก็วาดรูปสามเหลี่ยมที่เป็นผิวข้างเราก็กะเอาว่าคนจะต้องวาดประมาณไหน มันก็อาจจะมีไม่สวยบ้างนะคะก็คือเป็นรูปคร่าวๆเนาะก็ทำเท่าที่จะทำได้นะคะอ่ก็เสร็จแล้วลูกคลี่ของพีระมิดทานเสร็จเหลี่ยมคะ่ะ ต่อมามาดูกันที่ข้อที่3เลยค่ะอันนี้เป็นทรงกระบอกก็จะง่ายหน่อยนะคะก็เราก็แค่วาดรูปสี่เหลี่ยม่แล้วก็กะเอาคาดคะเนเอาค่ะว่าจะเอาประมาณไหนทีนี้ก็วาดวงกลมตรงข้ามกัน วาดวงกลมตรงข้ามกันค่ะอ่าประมาณนี้ต่อมาเป็นปริซึมปริซึมสี่เหลี่ยมที่ลักษณะเป็นฐานหน้าตัดอยากจะให้คล้ายรูปสี่เหลี่ยมค้างหมูนะคะอ่าเราก็วาดไปก่อน อันนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อนแบ่งช่องนะคะนนก็จะมีด้านใหญ่สูดมีลองลงมาอ่แล้วก็ด้านเล็กก็ประมาณนี้อาาะ่ะาศเอาทุกช่องมันจะไม่เท่ากันนะอ่ะทีนี้เราจะวาดด้านเล็กตรงนี้ ทุกข้อนะคะอ่าก็จบแล้วในแบบฝึกหัดทั้งทั้งสงหน้า94กับ95ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดหน้าถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ